สวัสดีครับ ผมเสรีสิทธิ์ตาใจ ขอนำเสนอหัวข้อวิจัยการจำลองสภาพการไหลแบบ 2 มิติ เมื่อมีการขุดลอกช่องลัดในแม่น้ำท่าจีน ความเป็นมาลุ่มน้ำท่าจีนตั้งอยู่บริเวณภาคกลางของประเทศไทย เป็นพื้นที่เกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ชุมชนที่สำคัญของประเทศ ในฤดูแล้ง ประสบปัญหาการลุกตัวของน้ำเค็ม ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปัญหาดังกล่าวนี้ เช่น ปริมาณน้ำในแม่น้ำมีน้อย ปริมาณการใช้น้ำสูงขึ้น อีกทั้งยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบต่อการนำน้ำมาใช้ในด้านอุปโภค บริโภค และเกษตรกรรม ในฤดูฝน ประสบปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นที่ราบ เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำ จากปัญหาดังกล่าว กรมชลประทานมีแผนที่จะดำเนินงาน ปรับปรุงช่องลัดเดิม ที่มีอยู่แล้ว 4 แห่ง ได้แก่ ช่องลัดงิ้วลาย ช่องลัดนางแท่น ช่องลัดท่าคา และช่องลัดบางม่วง ให้สามารถระบายน้ำได้เพิ่มขึ้น การปรับเปลี่ยนช่องลัดหรือว่าช่องทางการไหลย่อมทำให้ความเร็วและระดับน้ำเปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งยังอาจส่งผลกระทบต่อการเกิดปัญหาการลุกตัวของน้ำเค็มเพิ่มมากขึ้น การศึกษาได้นำเสนอถึงสภาพการไหลและการเปลี่ยนแปลงของการไหลโดยประยุกต์ใช้แบบจำลองไม้ 21 HD จำลองสภาพการไหลเมื่อมีการขุดลอกช่องลัดในแม่น้ำท่าจีน และได้นำผลศึกษานี้ใช้ในการวิเคราะห์ผลกระทบ การลุกตัวของความเค็มจากการขุดลอกช่องลัดในแม่น้ำท่าจีนต่อไปครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อจำลองสภาพการไหลของแม่น้ำท่าจีน และการเปลี่ยนแปลงของการไหลเมื่อมีการขุดลอกช่องลัด และนำผลที่ได้นี้ไปใช้ในการลุกตัวของน้ำเค็มในแม่น้ำท่าจีนต่อไปนะครับ วิธีการดำเนินการ จัดทำแบบจำลองอุทกพลศาสตร์ ไม้ 21 HD โดยอาศัยข้อมูลอัตราการไหลที่ประตูระบายน้ำต่างๆ ข้อมูลระดับน้ำขึ้นน้ำลงบริเวณปากแม่น้ำ ข้อมูลสภาพภูมิประเทศท้องน้ำ จากนั้นนำมาสอบเทียบและตรวจสอบ แบบจำลอง เมื่อแบบจำลองมีความน่าเชื่อถือแล้ว จึงจัดทำแบบจำลองสภาพการไหลในกรณีที่มีการขุดลอกช่องลัด โดยอาศัยข้อมูลหน้าตัดของช่องลัด จากนั้นนำมาเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของการไหล ผลการศึกษา การจำลองสภาพการไหลในแม่น้ำท่าจีนระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 31 มีนาคม ของปี พ.ศ. 2556 และ 2557 พบว่าค่าสัมประสิทธิ์ความขรุขระของลำน้ำที่เหมาะสมมีค่าอยู่ระหว่าง 18.67 ถึง 33.33 โดยผลการปรับเทียบระดับน้ำคำนวณกับข้อมูลการตรวจวัดจริงแสดงดังตาราง ตำแหน่งการสอบเทียบทั้งหมดมี 3 ตำแหน่งครับ โดยสอบเทียบที่ตำแหน่งประตูระบายน้ำสองพี่น้อง ประตูระบายน้ำหาดสวัสดิ์และประตูระบายน้ำบางยาง โดยใช้ค่าดัชนีทางสถิติเพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแบบจำลอง คือค่า Root Mean Square Error และค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์หรือค่า R ครับ พบว่าแบบจำลองมีความน่าเชื่อถืออยู่ในเกณฑ์นะครับ โดยผลการศึกษา การจำลองสภาพการไหลในแม่น้ำท่าจีนกรณีเมื่อมีการขุดลอกช่องลัด ผลการจำลองสภาพการไหล กรณีเมื่อมีการขุดลอกช่องลัดในระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2554 พบว่าตำแหน่งที่พิจารณาทั้ง 4 แห่งนะครับ มีความเร็วของกระแสน้ำเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย 0.02 เมตร ต่อวินาที และระดับน้ำสูงสุดมีค่าลดลงโดยเฉลี่ย 0.01 เมตรครับ โดยจากภาพด้านซ้ายจะเป็นภาพที่ก่อนขุดลอก และภาพขวาจะเป็นภาพที่มีหลังมีการขุดลอกแล้วของช่องลัดทั้ง 4 ครับ โดยสังเกตได้ว่า สภาพของความเร็วของการไหลมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ สรุปผลของการศึกษาการประยุกต์ใช้แบบจำลอง เพื่อจำลองสภาพการไหลกรณีเมื่อมีการขุดลอกพบว่า ความเร็วของกระแสน้ำมีค่าเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ส่วนระดับน้ำสูงสุด มีค่าลดลงเพียงเล็กน้อยเช่นกัน โดยการเปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่มากนักนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับกรณีปัจจุบัน เนื่องจากขนาดของช่องลัดมีขนาดเล็กกว่าแม่น้ำท่าจีนมาก และอาจจะประกอบด้วยปัจจัยอื่นๆ เช่น ความลาดชันของสภาพภูมิประเทศ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำ ค่าอิทธิพลของระดับน้ำขึ้นและน้ำลงของน้ำทะเล เป็นต้นนะครับ โดยแบบจำลองนี้ ก็จะถูกนำไปใช้ในการจัดทำแบบจำลองการพัดพาและการแพร่กระจาย เพื่อศึกษาการลุกตัวของน้ำเค็มต่อไปครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ